หายหายหายห่างหายกันไปนานครับ หลายคนอาจคิดว่าปิดช่องไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ปิดครับ หรือไม่ได้ไปไหนครับ ติด Covid แนว หลายคนอาจ ไม่เคยติดก็เลยไม่รู้ครับว่าเป็นยังไง วันนี้เราก็เลยมารีวิวให้ฟังหน่อยครับ จากประสบการณ์ครับ เริ่มแรกครับ คาดว่าอาจจะมาจากการสัมผัส เงินหรือว่าแบงค์หรือเหรียญสักอย่างเนี่ย แล้วก็มาป้ายตา เพราะว่าวันนั้นรู้สึกคันตาจับเงินแล้วมาป้ายตาทันทีไม่ได้ฆ่าเชื้อ อาจจะเป็นด้วยสาเหตุนี้ครับ อาการเริ่มแรกครับ ก็เหมือนคัดจมูกธรรมดาครับ เป็นหวัด วันแรกรู้สึกเหมือนเป็นหวัด หายใจลำบากครับ ไม่ได้มีเสลดหรือไม่มีอะไรครับ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็กินยาพาราธรรมดา พอวันที่2ครับ เริ่ม อาการไม่ค่อยดีครับ เริ่มแสบจมูกแล้วก็เจ็บคอหนักขึ้น ก็มีการสงสัยครับว่าติด Covid หรือเปล่า ก็เลยซื้อ ATK มาตรวจดู แต่ว่าไม่มีครับ มันไม่ขึ้นครับ อาการยังไม่หนัก แหย่เข้าไปลึกพอสมควรครับ มีน้ำมูกติดมาด้วย แต่ไม่มีครับ ไม่มีเชื้อ ขึ้นขีดเดียว พอวันที่3 อาการก็เริ่ม มีไข้สลับกับ หายใจไม่ออกเจ็บคอ มันคัดคัดจมูกครับ ไม่ใช่หายใจไม่ออกเลยทีเดียว ก็เลยซื้อชุดตรวจมา ปรากฏว่าติด Covid ครับผม แล้วถ้าติดแล้วทำยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นก็ต้องลงทะเบียนครับ ตามแอปของแต่ละจังหวัดครับ ลงทะเบียนเลยว่า เราติด ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ เขาก็จะเรียกตัวสถานพยาบาลที่เราสังกัดอยู่ครับ แต่ละโรงพยาบาลก็ไม่เหมือนกันครับ เจอแจกจบ แต่ละหน่วยก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะแจกประมาณว่าพารา แล้วก็ยาลดน้ำมูก ยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเน้นพาราครับ แล้วก็อีกอย่างที่แนะนำให้กินครับ ฟ้าทลายโจรครับ ก็ ช่วยได้เยอะครับ ไม่มีอาการหนัก ก็จะทรมานช่วง 3 วันแรกครับ หลังจากนั้นก็ จะมีเจ็บคอครับ ค้างอยู่นานอยู่พอสมควรครับ เจ็บคอหลายวันอยู่ พอหายเจ็บคอก็จะมีเสลดครับ เสียงก็จะแห้งเหมือนเนี่ย อย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็หายแล้วครับ 10 วัน 11 วันแล้วมั้ง ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพครับ อย่าลืมล้างมือ ทุกครั้งที่สัมผัสอะไรที่มาจากด้านนอก แล้วก็ รักษาสุขภาพให้ดีครับ ก็ไม่ได้น่ากลัวที่คิดครับ ก็เหมือนเป็นหวัดธรรมดา แต่ว่าถ้าคนอายุที่เยอะๆก็ต้องระวังตัวด้วยครับ ยังไงก็ รักษาสุขภาพกันทุกคนครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป พยายามจะลงคลิปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ตอนนี้ก็เล่นแต่เกมพวก NFT เยอะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ถ้ามีวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม